สวัสดีครับ ผมหมอต้นสวนตาแป้งนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวการทำ รีบอร์นรูท ต้นทุเรียนโดยใช้ทองหลางให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม ก็ รีบอร์นรูท นะครับ รีบอร์น ก็คือการเกิดใหม่นะครับ root คือราก เพราะฉะนั้นจุดประสงค์การทำ รีบอร์นรูท คือการชักนำให้เกิดรากใหม่ให้กับพืชนั่นเองนะครับผม ระบบรากพืชเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญและก็เป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืชเลยนะครับผม เพราะว่ารากเขาเองเนี่ยเขาต้องการหาน้ำหาอาหารหาอากาศ อ่าแล้วก็ถูกส่งขึ้นไปตามท่อน้ำเลี้ยงพืชเนี่ยไปยังใบนะครับไปยังใบเพื่อปรุงอาหารสังเคราะห์แสงเป็นพลังงานแล้วก็กลับมาเลี้ยงระบบลำต้นเลี้ยงกิ่งก้านใบเลี้ยงระบบรากให้แผ่ขยายอีกทีหนึ่งนี่คือวงจรของพืชเขานะครับ นึกอะไรไม่ออกนึกถึงถั่วงอกไว้ก่อนก็ได้นะครับจากการที่เราเพาะถั่วเขียวเนี่ยเขาจะเริ่มแตกรากออกมาก่อนเป็นถั่วงอกใช่ไหมครับหลังจากนั้นเขาก็จะเริ่มแตกใบ เพราะฉะนั้น อ่าอย่างเช่นทุเรียนเนี่ยถ้าเราต้องการให้ต้นใหญ่สมบูรณ์แข็งแรงเราต้องสร้างระบบรากให้แข็งแรงนะครับผม มีให้เห็นบ่อยๆนะครับกรณีทุเรียนต้นใหญ่และระบบรากป่วยหิ้วลูกเยอะๆเลยพอเจอลมแรงเนี่ยต้นโค่นเลยแสดงว่าระบบรากพื้นฐานเขาไม่ดีนะครับผมอาจจะรากเน่าโคนเน่าหรือว่ารากชอนชัย ไปได้ยากนะครับอ่าสิ่งเนี้ยเราเลยมีความจำเป็นนะครับผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งซึ่งมองเห็นในเรื่องของความสำคัญระบบรากนะครับก็เลยผมก็เลยนำเสนอการทำ รีบอร์นรูท นะครับ อ่าเพื่อช่วยฟื้นฟูระบบรากทุเรียนแบบยั่งยืนนะครับผมแล้ว ที่แนะนำในการใช้ทองหลางเนี่ย เพราะว่าในทองหลางเองเนี่ยเขามีกำมะถันหรือว่าซัลเฟอร์สูงมากนะครับผมมีหลายคนก็จะถามผมมาว่าแล้วสามารถใช้พืชอื่นมาปกคลุมเพื่อชักนำการเกิดรากแทนทองหลางได้ไหมกรณีเขาหาทองหลางไม่ได้ ผมก็บอกว่าเราสามารถทำได้นะครับจะเป็นพืชอะไรก็ได้สามารถทำได้หมดแต่ผลลัพธ์ที่ได้จะไม่เหมือนกับการนำทองหลางมาทำนะครับผมทองหลางเป็นพืชซึ่งเป็นไม้โบราณเป็นไม้มงคลอันนี้คือต้นทองหลาง บางท่านอาจจะยังไม่รู้จักทองหลางนะครับก็เลยจะมาสื่อให้ดูว่าอันนี้คือกิ่งตอนของต้นทองหลางนะครับผม ใบเขาจะเป็น ใบแบบสามใบแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นทองหลางใบมนนะครับใบสามารถทานได้ตัวทองหลางเองเนี่ยถือว่าเป็นไม้มงคลนะครับ ใบ ใบอ่อนเนาะสามารถนำมาทานได้คนทานได้นะครับเพราะใบเนี่ย มีใยอาหารสูงนะครับมีไฟเบอร์สูงสามารถเอาไปเป็นอาหารสัตว์เช่น วัวควายเนาะ แล้วก็แพะบางคนเอาไปสับสับให้แพะกิน เป็นพืชตระกูลถั่วนะครับสามารถปลูกเพื่อปรับปรุงบำรุงดินตรึงไนโตรเจนในอากาศมาเก็บที่ระบบรากสร้างความสมบูรณ์คืนผืนดินขึ้นมาด้วยไนโตรเจนนะครับผม ใบที่ร่วงหล่นมาเนี่ยลักษณะเนี้ย เขามีกำมะถันสูงและกำมะถันเองหรือซัลเฟอร์เนี่ย เป็นหนึ่งใน ธาตุรองที่พืชต้องการไม่น้อยไปกว่าธาตุหลักนะครับผมพืชเราต้องการธาตุหลักคือ เอ็น พี เค ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนะครับธาตุรองคือแคลเซียมแมกนีเซียมและกำมะถัน และอย่างตัวกำมะถันเองเนี่ยก็มีการนำไปใช้ประโยชน์ในด้านอื่นนะครับอย่างเช่นเป็นองค์ประกอบในการผลิตสารเคมีนะครับอย่างเช่นสารในกลุ่มออร์แกโนฟอสเฟตนะครับเมทามิโดฟอส โปรฟิโนฟอส โปรไทโอฟอสพิริมิฟอสเมทิลพวกนี้นะครับ หรือว่าจะใช้ในการป้องกันกำจัดรักษาโรคพืชนะครับก็ได้หลากหลายทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันนะครับผมก็คือต้นนี้นะครับทุเรียนต้นนี้ ผมทำไว้ตั้งแต่ประมาณเดือนกว่านะครับ จะเข้าประมาณเดือนครึ่งแล้วชุดใบเนี่ยมันจะ เข้าระยะเพสลาดแล้วนะครับผมเพราะว่าตอนแรกใบมันยังตันอยู่ก็คือใบตันตื้อผมก็นำทองหลางเนี่ยมาทำรีบอร์ดรูทเขาก็จะเกิดการแตกรากใหม่ขึ้นมานะต้นนี้อาจจะเห็นสีรากขาวๆสวยๆไม่ชัดนะครับเพราะว่าใบเขาเริ่มเข้าเพสลาดเนี่ยสีรากก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลสีส้มแก่เป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับผมถ้าเกิดจะให้ชัดเลยเนี่ยเห็นรากขาวๆสวยๆส้มๆใหม่ๆเนี่ยก็จะเป็นระยะที่ใบทุเรียนแตกประมาณหางปลาทูหรือใบดาบนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูต้นใหญ่แต่เดี๋ยวมาดูต้นนี้ก่อนนะครับปกติรากเขาจะลอยแล้วก็ มารีวิวให้ดูใกล้ๆนะครับนี่นะครับ ต้นทุเรียนต้นนี้ผมปลูกอยู่ลักษณะนี้เลยนะครับ อยู่บริเวณทางน้ำไหลผ่านนะครับในเรื่องรากแฉะไม่ต้องกลัวนะครับผมคุ้นชินกับการปลูกแบบนี้อยู่แล้วเพราะนั้นทุเรียนเขาสามารถเจริญเติบโตได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวเราพาไปดูระบบรากโคนต้นกันนะครับ แบบนี้ อ่ะ นี่เห็นไหมครับโคนต้นรากทุเรียน จะเป็นลักษณะนี้แล้วก็หลังจากที่ผมเอาทองหลางไปคลุมเพื่อชักนำการเกิดรากอะรากทุเรียนเขาจะโผล่ขึ้นมาลอยลักษณะนี้เห็นไหมครับ เนี่ย นี่เลยครับนี่คือรากทุเรียน เห็นไหมครับแล้วก็ทองหลางเนี่ยพอเขา ผุพังย่อยสลายลงไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นอินทรีย์วัตถุในดินอย่างหนึ่งนะครับ นี่คือระบบรากทุเรียนเนี่ย เดี๋ยวแหวกให้ดูอีกนะครับ เห็นไหมครับอย่างที่ผมบอกว่าเมื่อใบนะครับเมื่อใบของต้นเข้าสู่ระยะเพสลาดแบบนี้ นะครับ สีราก สีรากเขาก็จะออกเป็นสีส้มๆเห็นไหมครับปลายสีรากจะเป็นแบบนี้นะครับ จะไม่เห็นเป็นขาวๆเหลืองๆอ่า นี่ฮะ เนี่ย หุยเขี่ยดูได้เลยปกตินะครับรากทุเรียนบริเวณโคนต้นซึ่งมันลอยเหนือดินแบบเนี้ย ถ้าไม่มีวัสดุเศษพืชมาปกคลุมเนี่ยรากเขาจะแห้งนะครับและรากเขาจะไม่สดชื่นแบบนี้ นะครับ ทีนี้ตอนที่ หลังจากที่ผมทำประมาณได้สักยี่สิบวันเนี่ยโอ้โหรากออกขาวสวยมากเลยนะครับผม ชี้ให้เห็นว่าเออมันมันเป็นประโยชน์มากนะครับ นี่ นี่ก็คือรากทุเรียนเหมือนกัน อ่าเห็นไหมครับ สีเขาจะลักษณะนี้ ทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูต้นที่เพิ่งเริ่มทำแล้วก็ถ้าเราจะเห็นระบบรากแบบขาวๆสวยๆได้ดีอ่ะจะเป็นระยะที่ทุเรียนอ่ะเริ่มแตกใบใหม่หรือใบลักษณะหางปลาทูหรือใบด่างนะครับก็จะเป็นต้นนี้เดี๋ยวพาไปดูนะครับ จะเป็นทุเรียนต้นนี้เดี๋ยวเราดูลักษณะก่อนนะครับผมจะ สอนให้ดูก็คือทุเรียนซึ่งมีการ แตกยอดใหม่ลักษณะนี้นะครับ เป็นระยะใบดาบ ใบอ่อนแบบนี้นะครับ เรา จะพบเห็นการแตกรากได้ง่ายนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ รากจะออกลักษณะนี้ เห็นไหมครับนี่ สีรากที่เขาออกมาเนี่ยก็จะออกขาวๆเหลืองๆเห็นไหมครับถ้าเกิดยอดอ่อนยอดทุเรียนอ่อนนะครับ ทุเรียนเริ่มมี ยอดอ่อนผลิแตกออกมานะครับ รากก็ยังคงเป็นสีนี้อยู่เห็นไหมครับ ปลายรากจะมีขาวๆและออกสีเหลืองอ่อนแบบนี้เห็นไหมครับ นี่ลักษณะนี้นี่ เนี่ยถึงแม้ว่าท่านจะปลูกทุเรียนในกระถางนะครับมันสามารถเจริญเติบโตได้นะครับขอแค่ระบบรากเขาแข็งแรงนะครับ นี่ผมก็นำ นำใบทองหลางเนี่ยมาทำรีบอลรูทชักลำการเกิดรากในโคนต้นไปเดี๋ยวเราพาไปดูต้นใหญ่กันนะครับผม นี่ครับต้นนี้ก็จะเป็นทุเรียนต้นใหญ่แต่ว่าปลูกไว้ข้างบ้านนะครับไม่ได้ปลูกอยู่ในสวน ต้นนี้นะครับก็จะเป็นหนึ่งต้นซึ่งผมได้ มาทำรีบอลรูทไว้นะครับเมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วนะครับนี่ให้ดูก่อนว่า ผมเอาเศษใบทองหลางเนี่ยมาคลุมไว้โคนต้นนะครับทีแรกก็จะมีกิ่งก้านอยู่นะครับผม มีกิ่งกิ่งเต็มเลยแต่ว่าที่นี่มีเด็กเล็กอยู่นะครับนี่ รถบิ๊กไบค์จอดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวกิ่งมันจะทิ่มหูทิ่มตาผมก็เลยเคลียร์กิ่งออกเหลือแต่ใบนะครับผม ทีนี้พอเหลือแต่ใบเนี่ย แหวกให้ดูนะครับ เราจะมาดูเลยนะครับว่า หลังจากที่ นี่ เราทำรีบอลรูทแล้วเนี่ย ระบบรากของทุเรียนเนี่ยเขาออกมาลักษณะไหนบ้างนะครับผม นี่ เห็นไหมครับ นี่เลย โชว์ให้เห็นเลยนะครับว่ารากทุเรียนเขาออกมาลักษณะนี้นะครับ อ่า นี่นะครับสีของรากทุเรียนเนี่ยที่เราเห็นว่า เป็นสีออก เหลืองๆนะครับ สีส้มๆอมเหลืองๆนะครับแต่ว่าปลายรากจะเห็นเป็นขาวๆเห็นไหมครับขาวอ่อนลักษณะเนี้ย เนี่ยชี้ให้เห็นว่าทุเรียนเนี่ยมีการแตกยอดใหม่อย่างที่บอกว่าพอทุเรียนเขาเริ่มแตกรากนะครับเขาก็จะเริ่มแตกยอด แล้วก็พอสีรากเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มๆเข้มๆจนปลายสีน้ำตาลเนี่ยใบเขาก็จะเป็น เข้าระยะใบแก่นะครับพ้นใบเพสลาดเข้าสู่ระยะใบแก่ นี่ก็เดี๋ยวซูมให้ดูก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ ทุเรียนเนี่ยเริ่มแตกยอดเป็นใบดาบลักษณะนี้นะครับ อ่านี่เห็นไหมนี่อันนี้ก็จะเป็นเห็นไหมก็ยังมีใบดาบมีใบดาบมีการแตกยอดอ่อนอยู่นะครับ อันนี้คือผลลัพธ์จากการที่นำทองหลางนะครับคือใบทองหลางเลยนะครับมาปกคลุมโคนต้นชักนำการเกิดรากเรียกว่าวิธีการนี้ว่ารีบอร์นรูทนะครับผม เนี่ย รากเขา จะแข็งแรงนะครับ แล้วก็นี่ เห็นไหม นี่จะเป็นรากแบบนี้ สามารถทำติดโคนต้นได้นะครับผม กรณีซึ่งเนี่ยแบบนี้นะครับท่านปกคลุมปิดโคนต้นเลยจะเป็นการชักนำรากให้ออกมาจากโคนต้นใหม่มาด้วยนะครับผมเป็นการฟื้นระบบรากออกมาใหม่เลยลักษณะนี้นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดเชื้อราหรือรากเน่าโคนเน่าบริเวณโคนต้น เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าทองหลางมันมีกำมะถันสูง ถ้าท่านใช้พืชอื่นนะครับอาจจะเกิดปัญหาเชื้อราแล้วก็นำมาสู่การนำพาเชื้อไฟทอปธอราหรือรากเน่าโคนเน่ามาสู่ต้นทุเรียนได้นะครับแต่ต้นทองหลางเนี่ยไม่มีปัญหาเพราะตัวเขาเองเขามีกำมะถันสูงเพราะฉะนั้นใช้ในการป้องกันเรื่องของเชื้อราไฟทอปธอรา ได้ด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถ้าใบทองหลางบริเวณโคนต้นนะครับถ้าเริ่มยุบย่อยสลายลงไปเราก็สามารถเติมขึ้นใหม่ได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับผมเอาละครับสำหรับการรีวิวการทำรีบอลรูทด้วยทองหลางนะครับก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับว่าทองหลางเนี่ยคือพืชที่มีคุณค่านะครับแต่ทุเรียนคือพืชที่สร้างมูลค่าให้กับเรานะครับ ทองหลางเนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งนะครับก็คือปาริชาตินั่นเองนะครับผมเป็นต้นเดียวกันแต่ชื่อเรียกต่างกันทองหลางกับปาริชาติความหมายของเขาคือต้นไม้สวรรค์ในสวนของพระอินทร์นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับทองหลาง ไม้มงคลนะครับ ทานได้นะครับเป็นพืชปรับปรุงบำรุงดินให้ประโยชน์กับทุเรียนและพืชอื่นนะครับสามารถสร้างร่มเงาได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะครับก็ จะสรรหาเนื้อหาสาระดีๆนะครับมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจในช่องสวนตะแป้งทุเรียนนนท์กันด้วยนะครับผมผมหมอต้นสวนตะแป้งขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ